สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อ่าวันนี้มีคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ นะครับงานเกรด A นะครับ Modify ให้เรียบร้อยนะครับปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท วันนี้เหลือเครื่องเดียวนะครับท้ายปีแล้วนะครับ อ่าท้ายปีแล้วเหลือเครื่องเดียวในโกดังก็เลย นำมาส่งต่อนะครับปล่อยต่อให้ลูกค้านะครับท่านไหนสนใจนะครับ ดี บี เอ็กซ์ สามทางพร้อมโมนะครับตัวนี้สามทางเล่นสองทางได้ นะครับนะก็เป็นของใหม่นะครับเสียงดีนะครับเดี๋ยว test เสียงให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นปิ้นเขียวนะครับนะ ไอ ซี คู่นะครับไม่ใช่ ไอ ซี เดียวนะครับผมนะ เสียงดีเสียงจัดจ้านแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเจ้า ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแบบโอนเงิน ปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ทีนี้นะครับก็เหลือเครื่องเดียวก็เลยอ่ะนำมาปล่อยเพื่อนสมาชิกนะครับอ่าเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะได้เคลียร์งานซ่อมงานอะไรส่งให้ลูกค้านะครับเครื่องไหนซ่อมได้ก็จะส่งกลับอ่าส่งกลับนะครับเครื่องไหนซ่อมไม่ได้ก็จะส่งกลับเหมือนกันนะครับผมนะว่าเคลียร์งานช่วงปีใหม่นะครับเหลือเครื่องเดียวครับตัวนี้นะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ นะครับอ่ามาฟังเสียงกันนะครับผมนะใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้านะครับหรือโทรมาสอบถามกันได้หรือใครมีไลน์ก็แนะนำแอดไลน์มาก็ดีนะครับนะบัญชีวุฒิชัยวงนาราเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีเมียไม่มีบัญชีลูกไม่มีบัญชีหลานนะครับชื่อบัญชีต้องวุฒิชัยวงนาราเท่านั้นนะครับถ้าเป็นชื่อบัญชีอื่นไม่ใช่นะครับผมนะเบอร์โทรก็ต้องเป็นเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้าเท่านั้นนะครับสินค้าอยู่กาฬสินธุ์ครับเหลือเครื่องเดียวนะครับส่งต่อให้เพื่อนๆสมาชิกเอาไปใช้กันนะครับ ฟังเสียงครับผม เสียงดีครับผมเสียงกลางกลางแหลมนะครับใสชัดนะครับผมนะ เบียนหนาหนักแน่นดีนะครับผมนะ แน่นอนเอาไปใช้งานนะครับเบสเดือบๆแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมนะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับอัดนานๆไม่ได้เพราะว่ามัน คนแก่เยอะ ครับผมสนใจสอบถามได้ครับเหลือตัวสุดท้ายของท้ายปีครับผม